ใจให้กับน้องๆนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลข 19 นะคะ ต้องตาพีราสีน้ำอ้อมค่ะ อายุ 22 ปีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ วันนี้นะคะต้องเดินทางไกลมาถึงมหาสารคาม เพราะต้องอยากกลับมาที่จะประกวดในเวทีอันดับหนึ่งของจังหวัดนครนายก เป็นเวทีบ้านเกิดของต้อง แล้วต้องก็มีความฝันว่าสักวันหนึ่งต้องจะกลายเป็นมิสควีนป่าขะ และปีนี้ต้องมั่นใจว่าต้องมี potential พอที่จะสามารถเป็นมิสควีนป่าขะได้ I want to tell all of you, everyone have a dream. I have a dream too. If you have a dream, you just fight for the problem. You just fight for everything. Don't fear and confident in yourself. And I hope so someone you are successful in your journey life. Thank you. ขอบคุณค่ะ.